สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ส่องเหรียญ Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตราคาเหรียญ12 สีเหรียญที่ระลึกกันนะครับ วันนี้เป็นเหรียญ ในวาระของครบ 100 ปีกรมที่ดินนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปชมรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตราคากันนะครับ เหรียญนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีนะครับ สีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับ ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับผม ลวดลายของเหรียญนะครับ เราไปอัปเดต ลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทั้งสองพระองค์พระพักตร์ตรง ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าจุฬาลงกรณ์ ปรนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชปรนะครับ เบื้องบนของเหรียญมีเครื่องหมายมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง รายละเอียดของด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายทางราชการของกรมที่ดินนะครับ โดยมีเลข 100 เป็นเลขไทยนะครับ อยู่เบื้องหลัง นะครับ ภายใน วงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า 100 ปีกรมที่ดิน 17 กุมภาพันธ์ 2444 ถึง 2544 เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย 10 บาท โดยมีรูปทรงสี่เหลี่ยม ขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ วันครบรอบของเหรียญนี้นะครับ คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2544 วันที่ประกาศใช้คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2544 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับ เราไปอัปเดตราคากันนะครับ จะเห็นได้ว่าเหรียญนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดนะครับ ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นที่ต้องการ ใน นักสะสมพอสมควรนะครับ ราคาของเหรียญนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะค่อนข้าง แพงกว่าเหรียญบางเหรียญนะครับ ราคาเหรียญนี้ทางร้านจำหน่ายให้เราอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 300 บาท ก็เป็นได้นะครับ อยู่ที่ตกลงและอยู่ที่สภาพ สวยงาม UNC อะไรประมาณนี้นะครับ จะบอกก่อนนะครับว่า UNC ก็คือเป็นเหรียญที่ไม่เคยใช้มาก่อนประมาณนี้นะครับ เหรียญที่เขาเรียก UNC ก็คือ เป็นเหรียญที่ไม่เคยนำออกมาใช้ นะครับ เข้าใจกันง่ายๆ ส่วนราคาที่เขาจะรับซื้อเราถ้าเป็นเหรียญที่ UNC สวยงามไม่มีเส้นขนแมวก็น่าจะอยู่ที่ 30 ถึง 50 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คงจะได้นะครับ ต้องลอง search ดูใน Google นะครับว่ามีร้านไหนที่เขารับซื้อ ถ้ามีจำนวนมากก็แบ่งขายได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ให้ลูกหลานดู ถ้ามีจำนวนน้อยก็ควรเก็บไว้นะครับ ไม่คุ้มค่าน้ำมัน นะครับ ก็ จะได้ราคานิดนึงนะครับ เหรียญนี้เหรียญกรมที่ดินนะครับ ก็เพราะว่า รู้สึกว่าจะหากันอยู่ จัดชุดจัดอะไรก็ นักสะสมก็คงเก็บไว้เยอะพอสมควรนะครับ ส่วน คุณผู้ชมที่ถามว่าผมรับซื้อไหม ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ผมก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ รายละเอียดของเหรียญนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ